ล้างเล็บอย่างไรไม่ให้น้ำยาล้างเล็บหกเลอะเทอะมาดูกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีเคล็ดลับที่ง่ายแสนง่ายมาแนะนำค่ะ ตัวช่วยของพี่อ้อมนั่นก็คือแก้วน้ำขนาดเล็กนั่นเองนะคะ และสำลีค่ะ นี่นะคะ วิธีการง่ายมากเลย พี่อ้อมจะใส่สำลีเข้าไปในแก้วนะคะ นี่นะคะ พี่อ้อมจะใส่เข้าไปให้เต็มๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำยาล้างเล็บของเราลงไปในแก้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เทลงไปให้เต็มแก้วเลย ตัวสำลีเขาก็จะซับเอาตัวน้ำยาล้างเล็บไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็เทเข้าไปเต็มแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะวิธีการง่ายมากเลย เราก็นำเล็บของเรานะคะ จุ่มลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็หมุนๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ สีทาเล็บก็หลุดออกไปจากเล็บของเราอย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้ดูทั้งหมดห้าเล็บเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะจุ่มลงไปแบบนี้เลย เราก็แช่ไว้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ สีของตัวน้ำยาล้างเล็บก็จะค่อยๆหลุดออกนะคะ นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะจุ่มลงไปให้ดูทุกนิ้วเลย นี่ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อมก็ทำความสะอาดเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ